ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Patch Note ยาวไปไม่อ่านหนูคิดดูกันดูคิดว่าดูว่ากลับไปอ่านต่อดีกว่า
แชมเปี้ยนใหม่มาทีเดียว2ตัวเลยอะ
Patch 7.8 มาพร้อมกับแชมเปี้ยนคู่รักอย่างซายาและราคาน แถมพ่วงด้วย skin สุดเท่อย่าง Cosmic Blade Master Yi และ Conqueror Karma เอาล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่ถูกปรับ Aatrox ดูเหมือนจะยังไม่ดีพอรอบนี้ passive อย่าง Blood Bell จะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้นแถมจะ reset เมื่อโจมตี monster อีกด้วย และ skill Blood Thirst จะ heal มากขึ้นจาก 5%เป็น 6.5% buff จนกว่าจะมีคนเล่นสินะอามูมูปรับมารอบที่แล้วดูเหมือนจะแรงไปหน่อยรอบนี้ passive ลดโบนัส True Damage จาก 15%เหลือเพียง 10%แทน และ skill ร้องไห้ damage ก็ลดลงตามไปอีกไอเวิร์น skill เสกหญ้าจะไม่สามารถบดบัง epic monster ได้อีกต่อไป ก็นะ บารอนตัวโคตรใหญ่มันเข้าไปอยู่ในหญ้าได้ยังไงคาตัส skill เม็ดมะยมจะใช้ได้อย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นลิซันดรา passive จะมี cooldown น้อยลงในช่วงเลเวลหลังๆ และ skill Ice Shard แรงขึ้นมอลสฮาเกราะลดลงและลูกวอยของเขาจะมีพลัง 2 ขีดแทน โกที่รับจากวอยก็ลดลง ลูกวอยเลือดเหลือ 2 ขีดแบบนี้งอแงไปสิมอลสฮา support ทั้งหลายนอติลุสอัตราฟื้นฟู mana ลดลง skill Riptide ใช้ mana มากขึ้น โดนแค่นี้แหละไลท์ skill Overload cooldown จะ reset เมื่อไล่ skill อื่นๆแทนที่จะต้องใช้ใส่โดนศัตรูสแปมเพลินเลยดิงี้เช่น skill Twilight Assault โบนัส damage ต่อ minion ลดลงแต่จะแรงขึ้นเมื่อใช้ใส่แชมเปี้ยนและที่สำคัญจะแรงขึ้นเป็น 2 เท่าเมื่อใช้ใส่ monster ป่า skill Shadow Dash ใช้ Energy น้อยลงและความกว้างเพิ่มขึ้น skill Stand United cooldown เพิ่มขึ้นและ shield ที่ได้รับจะได้รับตามพลังชีวิตปัจจุบันของคนที่เรากดใส่แทนอูเดีย skill ร่างเสือการโจมตีครั้งแรกและครั้งที่ 3 จะทำ damage เป็น over time และเมื่อโจมตี Tiger Strike ใส่เป้าหมายเดิมสำเร็จจะทำให้ติด damage ที่เหลือใส่เป้าหมายทันทีและ skill ร่างเต่าการโจมตีครั้งแรกและครั้งที่ 3 จะทำให้ได้รับ heal 2.5% ของพลังชีวิตสูงสุดและสูงสุดอยู่ที่ 5%จากพลังชีวิตที่หายไปของอูเดียเองต่อมาการปรับเปลี่ยนยิบย่อยใน map Howling Abyss จะทำให้เกมไวขึ้นจบไวขึ้นโดยส่วนใหญ่จะปรับเปลี่ยนกับ minion minion จะออกไวขึ้นและทุก wave จะมี minion รถถังรวมไปถึง super minion ที่เกราะมากขึ้นพลังโจมตีมากขึ้นและที่เพิ่มมาคือเมื่อแชมเปี้ยนยิงใกล้ๆ super minion จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 20% เมื่อไม่ได้อยู่ในการต่อสู้ Mastery Storm Raider Surge จะแสดงเอฟเฟกต์ให้ชัดเจนแล้วว่าผมกำลังใช้อยู่ส่วน Rotating Game Mode อาทิตย์นี้เป็นโหมด League of the Burrow King เอาไปเล่นแก้เบื่อกันก่อนที่โหมดใหม่จะมาใน patch หน้าแล้วกันนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Patch 7.8 Patch นี้จะเป็น patch ที่ใช้ในการแข่งขัน MSI จะไม่ค่อยมีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายสักเท่าไหร่ ถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรสำคัญสำคัญไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะอ่านเต็มๆก็อยู่ที่ใต้ description เลย สุดท้ายถ้าชอบผลงานก็อย่าลืม Subscribe และแชร์กันด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ